โรงเรียนวังชิ้นวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 508 หมู่ 8 ตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2515 มีพื้นที่รวม 75 ไร่ จัดการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 850 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 46 คน ลูกจ้างชั่วคราว แม่บ้านและนักการภารโรงรวม 8 คน บริหารงานโดยนายสวัสดิ์ จิตประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายยุทธนา สาจวง และนายสอนรัก พลาเมธากูล รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวังชิ้นวิทยา จัดโครงสร้างการบริหารแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มบริหารงาน โดยแต่ละฝ่ายมีครูที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มงานดังนี้ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน โดยมีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ องค์กรคุณธรรม นำความรู้สู่มาตรฐานสากล ปรัชญาของโรงเรียน โยคา เวชายเต ภูริ ปัญญาเกิดจากการศึกษา เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนคุณธรรม และคุณธรรมอัตลักษณ์คือ มีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา อยู่อย่างพอเพียง มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวังชิ้นวิทยามีหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา มุ่งเน้นให้ครูผู้สอนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะ ส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอน ผ่านวิธีการปฏิบัติที่ดีสู่ความเป็นเลิศ Best Practice ที่พัฒนานักเรียนตามสมรรถนะ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยสื่อการเรียนรู้ ผ่านเว็บไซต์เรื่อง การพัฒนาแอปพลิเคชัน ตามรูปแบบการจัดการสอน Coding Like Code Model ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวังชิ้นวิทยา มีการนำกระบวนการ SCM Model กระบวนการบริหารจัดการระดับชั้นเรียน สู่การพัฒนาคุณภาพนักเรียนที่ยั่งยืน มาเป็นกรอบแนวทางในการพัฒนานักเรียน โดยการปลูกฝังจิตสำนึกในคุณธรรมเป็นฐาน ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้พัฒนาตนเอง ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบทั้ง 8 ด้าน มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน บูรณาการ Active Learning สู่ความยั่งยืนบนพื้นฐานความพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนวังชิ้นวิทยาเปิดแผนการจัดการเรียนการสอน ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้แสดงออกซึ่งความสามารถและความสนใจของนักเรียน ทั้งในด้านวิชาการ ด้านกีฬา ด้านดนตรี ศิลปะ และนาฏศิลป์ จึงมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง หรือ IS ที่เน้นให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด การออกแบบ วางแผน และการทำงานด้วยตนเอง สู่กระบวนการผลิตผลงานหรือชิ้นงาน สามารถต่อยอดผลงานส่งแข่งขันในรายการต่างๆ อีกทั้งมีกิจกรรมให้นักเรียนรู้จักตนเอง ยังช่วยสะท้อนให้เห็นถึงความรู้ ความสามารถ ทักษะกิจกรรมที่เคยร่วม รวมถึงการมีโอกาสได้รับรางวัลต่างๆ เพื่อใช้ประกอบในการยื่นสมัครเรียนต่อในคณะหรือสาขาที่ตนเองสนใจ ในระดับอุดมศึกษา โรงเรียนมีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาองค์ความรู้ด้วยสื่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านเว็บไซต์ เรื่องการพัฒนาแอปพลิเคชันตามรูปแบบการจัดการเรียนการสอน Coding Less is More สอนน้อยได้มาก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน เพื่อจัดทำวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของโรงเรียน มีระบบกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม เพื่อใช้เป็นทิศทางในการจัดการศึกษาของโรงเรียนวังชิ้นวิทยา โดยการสำรวจสภาพของโรงเรียน จากรายงานการประเมินตนเอง การประเมินคุณภาพภายนอกของสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา และนำผลการวิเคราะห์สภาพการทั้งภายในและภายนอกของโรงเรียน วิเคราะห์ความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย วิเคราะห์ความเชื่อมโยงของนโยบาย และกำหนดแนวทางของการดำเนินงานของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนวังชิ้นวิทยามีการกำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ มีการนิเทศติดตามตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ นำผลมาทบทวน เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและเหมาะสมกับสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง พัฒนา ปรับปรุง และนำไปใช้ในการวางแผน และวิเคราะห์สถานศึกษา เพื่อนำไปใช้เป็นกรอบในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดนโยบายที่ชัดเจน มีกลยุทธ์ที่สามารถนำสู่การปฏิบัติได้ ดำเนินงานด้วยรูปแบบ FAST ตามกระบวนการ 6A+ ของโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ซึ่งเป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อให้สถานศึกษาเกิดการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางนโยบาย นำไปสู่การวางแผน โครงการ และกิจกรรมต่างๆ ที่คำนึงถึงองค์ประกอบที่มีอิทธิพลต่อการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ เป็นไปตามหลัก FAST คือ รวดเร็ว ตามระเบียบ พอเพียง โปร่งใส และตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้ที่มีภาวะผู้นำทางวิชาการบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล 6 หลัก เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ สามารถสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน พัฒนาหลักสูตรโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ให้ความสำคัญในการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง จัดหาสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ยังมีการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียน ผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษา เพื่อนำมาพัฒนาและปรับปรุงการบริหารงานของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวังชิ้นวิทยา ได้ดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่สนองตามทิศทางและการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สร้างความรู้ความเข้าใจ การพัฒนาให้ความรู้แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านการประชุมประจำเดือน เพื่อแจ้งแนวทางการปฏิบัติ ให้ความดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ต่างๆ สร้างความตระหนักและความเข้าใจให้กับครูที่ปรึกษา ในการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ใช้เป็นแนวทางในการดูแลความปลอดภัยแก่นักเรียนทุกคน ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนวังชิ้นวิทยาดำเนินการประชุมวางแผน การนิเทศ กำกับติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน ผ่านกระบวนการ 5A Model พัฒนาครูให้เป็นมืออาชีพ มีความสามารถ มีประสิทธิภาพ มีการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ ทั้งในด้านบริหารงาน และการจัดการเรียนรู้ จัดให้มีชั่วโมง PLC ของฝ่ายบริหาร กลุ่มฝ่ายงานและกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อที่จะนำปัญหาในด้านต่างๆ มาวิเคราะห์หาสาเหตุ และร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาจนเกิดนวัตกรรมในการพัฒนากระบวนการนิเทศภายในของครูผู้สอนอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนวังชิ้นวิทยามีการใช้ระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ โดยมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และการติดตั้งคอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นในห้องสมุด การติดตั้งสมาร์ททีวีทุกห้องเรียน รวมถึงระบบอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียนให้เพียงพอและเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ นำระบบเทคโนโลยีมาใช้เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา และการบริหารองค์กรอย่างเป็นระบบ สนับสนุนให้ครูใช้สื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศที่หลากหลาย เพื่อช่วยพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการ Active Learning มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายและเหมาะสมกับผู้เรียน สู่ทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนวังชิ้นวิทยาให้ความสำคัญกับการจัดสภาพแวดล้อมที่ดี ร่มรื่น มีอาคารเรียนและอาคารปฏิบัติการที่เหมาะสม เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนตามบริบทของพื้นที่ มีโครงการและกิจกรรมการพัฒนาอาคารสถานที่ และจัดสภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีการสำรวจตรวจสอบและแก้ไข เพื่อให้อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม พร้อมให้บริการแก่นักเรียน และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีความปลอดภัย นำนวัตกรรม PAS Model รูปแบบการจัดการเรียนรู้สู่การพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ในการสร้างความตระหนัก ปลูกฝังจิตสำนึก ในการมีเจตคติที่ดีในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการให้บริการห้องสมุดและห้องพยาบาล ที่สามารถรองรับนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนได้เหมาะสม มีระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิดของโรงเรียน มีการติดตั้งถังดับเพลิงตามอาคารเรียน พร้อมกับมีการสาธิตการใช้งาน เพื่อให้มีความพร้อมในการป้องกันและระงับอัคคีภัย มีการตรวจสอบคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย และภัยพิบัติ โรงเรียนได้ดำเนินการโดยมีการติดตามตรวจสอบ เพื่อควบคุมคุณภาพของอาหารและน้ำดื่มให้ได้มาตรฐาน ดูแลห้องน้ำให้มีความสะอาด ถูกสุขลักษณะและเพียงพอต่อความต้องการการใช้งานของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน ได้มีการดำเนินการตรวจสุขภาพประจำปีให้กับนักเรียน จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการป้องกัน ส่งเสริมและสนับสนุนด้านสุขภาพอนามัยด้านต่างๆ มีการติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย ภัยพิบัติ ตามมาตรการรักษาความปลอดภัย คู่มือความปลอดภัยของสถานศึกษา แผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนวังชิ้นวิทยามีการดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ด้วยการนำนวัตกรรมในการขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ด้วย SCM Model กระบวนการบริหารจัดการระดับชั้นเรียนสู่การพัฒนานักเรียนที่ยั่งยืน มีระบบการให้คำปรึกษา ผ่านกระบวนการแนะแนว ครูที่ปรึกษา ห้องเรียนสีขาว ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครองและชุมชน ในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย และสนับสนุนการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ให้ความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนวังชิ้นวิทยามีกระบวนการสร้างภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง โดยใช้นวัตกรรมภาคีโมเดล ประสานความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกด้าน มีการจัดประชุมคณะกรรมการภาคีเครือข่ายทุกปีการศึกษา เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ ทบทวน กำหนดแนวทางในการขับเคลื่อน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามบริบทของโรงเรียน จัดทำฐานข้อมูลของภาคีเครือข่าย เพื่อจัดเก็บข้อมูลให้สามารถเข้าถึง และใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามกฎหมาย ส่งผลให้นักเรียน โรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการยอมรับ และได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับชาติ และนานาชาติในทุกๆด้าน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้จัดตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัด มาตรฐานการเรียนรู้และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน วิเคราะห์ข้อมูลของสถานศึกษา สภาพทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม ความต้องการของชุมชน วิเคราะห์ศักยภาพของผู้เรียน สำรวจความสนใจ ความถนัดและความสามารถของผู้เรียน กำหนดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เน้นสมรรถนะ การพัฒนาชีวิต และจิตอาสา ประเมินผลหลักสูตรด้วยการสอบถามสำรวจความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้หลักสูตร มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านหลักสูตร โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ด้วยกระบวนการ PDCA ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โดยเฉพาะในด้านทักษะอาชีพและการประยุกต์ใช้ความรู้ มีอัตราการจบการศึกษาที่สูงขึ้น มีจำนวนผู้เรียนที่เลือกศึกษาต่อในสายอาชีวศึกษา และอุดมศึกษาที่เพิ่มขึ้น ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เริ่มจากการกำหนดโครงสร้างการจัดการเรียนการสอน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการประเมินสมรรถนะรวมถึงคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีแบบบันทึกและแบบประเมินหลังแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำผลการประเมินสรุปเป็นสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ประจำวิชา ทุกภาคเรียน นำผลมาวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ใช้กระบวนการสอนในรูปแบบ 5 Step by วังชิ้นวิทยา School ซึ่งเป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้ครูทุกคนมีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice Pari Model สร้างเด็กดีสู่สังคม เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการ ควบคู่กับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยมีการประเมินผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผลแบบเป็นทางการและแบบไม่เป็นทางการ มีการนำระบบ SGS เป็นระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยประมวลผลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ทำให้มีความสะดวก รวดเร็ว ทันสมัย เพื่อนำผลการประเมินมาพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล ส่งผลให้ครูผู้สอนทุกคนมีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ด้วยกระบวนการ 6A+ ซึ่งเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนวังชิ้นวิทยา จัดทำรายงานผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา โรงเรียนวังชิ้นวิทยายังคงยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งการศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิต จึงมุ่งมั่นและตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามบริบทของสถานศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาเป็นที่ที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เติบโตตามธรรมชาติ อย่างเต็มตามศักยภาพของการเรียนรู้ มีความสุข และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป